Zero Report สรุปข่าวที่คัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณ วิเคราะห์เพิ่มเติมโดย AlfaZero
เปิดแล้ววันนี้พร้อมเสิร์ฟความสดชื่น โคโค่วอล์กสาขาปั๊มบางจากเกษตรนวมินทร์แวะมาลองน้ำมะพร้าวปั่นเย็นๆกันได้เลย มีส่งเดลิเวอรี่ด้วยนะ เพียงแค่ค้นหาโคโค่วอล์กปั๊มบางจากเกษตรนวมินทร์ทางแอป Robinhood Line Man GrabFood Shopee Food อย่าลืมกดใช้โค้ดก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะเป็นรายงานข่าวอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะครับ Zero Report ฉบับวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เข้าเดือนใหม่กันละ เท่ากับว่าจริงๆ อย่างที่เทนฮากบอกครับ นัดหลังจากแพ้ท็อตแนมเนี่ย แกบอกเลยครับว่า เราไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะครับ ต้อง move on นะครับ นี่ยิ่งกว่าวันใหม่ครับ เข้าเดือนใหม่เลยนี่อาจจะเป็นเดือนที่จุดประกายอะไรติดก็ได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า ทางทีมนะครับ จะทั้งเทนฮากนักเตะสตาฟโค้ชจะแก้สถานการณ์อะไรกลับมาได้หรือเปล่า เราก็มาติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ส่วนถ้าแก้ไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเทนฮากหรือว่าใครก็ตามนะครับ ทิ้งท้ายเก็บตกกันนิดนึงจากนัดท็อตแนมนะครับ อันเนี้ยWhoScored ครับเขาเก็บค่าเฉลี่ยการยืน positioning ในเกมนะครับ ของทางยูไนเต็ดแล้วก็ ทาง ท็อตแนมนะครับ มาให้ดูนะครับว่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันยืนกันยังไงวะเนี่ยทำไมสกอร์ออกมาเช่นนี้นะครับ ดูแล้วเราก็จะงงๆแปลกๆนิดนึงครับโอเคเบอร์ 20 เบอร์ 6 เบอร์ 25 เบอร์ 4 เบอร์ 3 เนี่ย มันก็ยืนดูเป็นธรรมชาติของแผง back four นะครับ แล้วก็ มิดฟิลด์ตัวรับดีนะครับ แต่มันดูมันแหม่งแม่งแปลกๆนิดนึงครับ ตรงเบอร์ 8 เบอร์ 37 เบอร์ 11 ครับ มันจะไปกระจุกกันเป็นก้อนเดียวเป็นแท่งทำไมครับ นี่เราเตะบอลหรือเราทำทองแท่งครับ เนี่ยครับ ก็เลยงงๆนะครับ ส่วนเบอร์ 10 กับเบอร์ 17 ยังพอเข้าใจได้ก็คือเป็นปีกหุบตัดเข้ามาเล่นข้างในส่วนใหญ่นะครับ ก็อันนี้ครับเป็น positioning ที่ ไม่รู้ว่านักเตะไปยืนอย่างนี้เอง หรือว่าเป็นแท็กติกที่วางมาของทางทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็เทนฮากนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับทางท็อตแนมเนี่ย การยืนต่างกันค่อนข้างเยอะนะท็อตแนมมันยืนเกิน 11 คนหรือเปล่าวะทำไมมาดูเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พอดีนะครับ มันยืนกระจายตัวกันดีนะครับเลยตอนแรกผมดูเอ๊ะ มันเยอะกว่าเราหรือเปล่านะครับ มันแอบเตะ 12 13 คนหรือเปล่าเราถึงโดน 3-0 เข้าไปได้เนี่ย ไม่นะครับ นับแล้วก็คือยืน 11 คนเหมือนกันนะครับ แล้วดูสิครับ โอ้โห ยืนไอ้ท็อตแนมนี่ยืน high line นะครับ สูงมากเลยนะครับ ลายนี่สูงกว่ายูไนเต็ดอีกมั้งเนี่ย ยืนสูงลายสูงแล้วก็ทิ้งตัวไว้น้อยนะครับ ดูดิ ยืนทิ้งตัวไว้แค่3คนนะครับ อันเนี้ย316ของแท้นะครับ316แบบฉบับของอังเก้เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ที่เทนฮากชอบใช้เนี่ย316 Super Overload เนี่ย อังเก้เอามาใช้นะครับปราบเทนฮากเองนะครับ เนี่ยครับ316ชัดๆเลยครับแล้วก็เล่น High Pressing ใช่ไหมบีบแดนบนชิงบอลจังหวะ Counter Press ได้แล้วก็จู่โจมเร็วเป็น Quick Transition นะครับ ไปไปมาๆเหมือนเทนฮากโดนหมากของตัวเองหยอกยอกกลับนะครับเอาจุดเด่นของตัวเองออกไปหมดเลยครับ316เหมือนกันเลยครับแต่วันนี้เทนฮากไม่ได้เล่น316นะครับเล่น5กระจุกแล้วก็2นะครับ เหมือนจะบอกว่าเป็น5-3-2ก็ไม่ได้นะครับมันยืน5กระจุกนะครับแล้วก็2ก็อันนี้ก็เป็นทำให้เห็นแหละครับว่า แท็กติกอย่างที่ผมบอกไปในไลฟ์เมื่อหลังเกมนะครับว่าแพ้ทุกกระบวนทางครับไม่ต้องไปโทษใครเลยหมายถึงว่า ไม่ต้องเป็นโทษนักเตะเป็นรายบุคคลเลยนะครับผมว่ามันแพ้ในหน้ากระดานเลยด้วยซ้ำอ่ะ มันเหมือนแบบที่ผมบอกในไลฟ์อ่ะ มันเล่นหมากรุกแบบแพ้ทั้งกระดานอ่ะมันไม่ใช่แบบเดินผิดแค่หมาก2หมากนะครับมันเดินผิดทางกระดานก็ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับเทนฮากเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ารู้สึกบอร์ดจะยังให้ต่อนะแต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงบอร์ดเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ จบไหนไหนมันจบเรื่องไอ้แท็กติกไปแล้วเรามาดูอีกนิดนึงคือตัวเลข summary นิดนึงนะครับผมเนี่ยจะเป็นคนที่คอยดู Data Analysis Tactic ไม่ใช่ Tactic ดิผมจริงๆไม่ใช่สาย Tactic นะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดผมเป็นสาย Data Analysis ประเมินจากพวกตัวเลขนะครับ ประเมินจากตัวเลขสถิติในการที่มันจับ มามากพอนะซึ่งหลังจากจบนัดท็อตแนมเนี่ยมันก็มีสถิติหลายอย่างที่บันทึกไว้นะครับ ซึ่งไม่อยากจะให้บันทึกเลยลบได้ไหม delete เราแกล้งทำ password iCloud หายแล้วกันจะได้ไม่ต้องบันทึกนะครับแต่มันช่วยไม่ได้มัน บันทึก automatic แล้วเวลาเรานอนเสียบปลั๊กเนี่ย iPhone ก็จะ backup ให้เราเองหลายคนไม่รู้นะครับ ก็ backup ไปแล้วเราก็ยอมรับไปแล้วกันสถิติที่ record นะครับเทนฮากเนี่ยคุมทีมยูไนเต็ด123 นัดนะครับเป็นตัวเลขสวยเลยนะ1 2 3นะครับแต่ปรากฏว่าไอ้1 2 3เนี่ยเสียประตูเกิน3ลูกถึง25นัดนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะมันกินไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ25จาก123นัดก็โอ้โห รวมๆ1ใน5 1ใน6อ่ะก็ถือว่าเยอะนะครับเสียประตูเยอะแสดงให้เห็นว่า ขาดความเหนียวแน่นนะ ทีมของเทนฮากเนี่ยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าแนวทางที่เขาใช้อ่ะ มันเป็นแนวทางถ้าเรียกว่าเป็นมวยเนี่ยมันเปรียบเหมือนมวย fighter ออกหมัดเยอะเดินหน้าเข้าใส่ไม่ยอมตั้งการ์ดไม่ footwork หลบอ่ะ มันก็เลยเวลาโดนต่อยสวนมาก็จะโดนเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับถ้าวันไหนอึดๆไม่น็อกก็อัดเขาลงครับวันไหนนี่คางเปาะนี่ก็โดนรัวเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าเนี่ยเสียไป3ประตู ถึงเกอะแล้วไอ้3ประตูนี่บอกว่าขั้นต่ำนะจริงๆมันมีบางนัดโดน7โดนอะไรเงี้ยด้วยนะครับแต่อันนี้อาที่โดน3ประตูคือถึง25นัดนะครับถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าตัวเทนฮากเองไม่ได้เป็นต้องเข้าใจอย่างนะครับเทนฮากไม่ใช่กุนซือสายแท็กติกไม่ใช่เป็นกุนซือสายไอ้ tactic intelligence น่ะ แบบแก้เกมมองเกมแล้วก็แก้หมากกับคู่ต่อสู้ได้เก่งถ้าใครจำได้ตั้งแต่ก่อนเทนฮากจะมาผมเคยพูดไปแล้วว่าเทนฮากไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องนี้นะครับเขาเป็นประเภท กุนซือพวกประเภทระบบอะ ระบบวาง system แล้วก็วาง game plan แล้วพยายามเล่นให้ได้ตามนั้นแต่พวกไอ้กุนซือสายแท็กติกสาย tactic intelligence หรือว่าแท็กติกรัดกุมอ่ะมันจะไปอยู่ทางฝั่งพวกสเปนอิตาลีอะไรพวกนี้มากกว่านะครับที่มันจะเคี้ยวๆหน่อยอ่ะอย่างที่บอกคือเทนฮากไม่ใช่กุนซือที่เคี่ยวจัดนะครับแต่ว่าเขามีไอ้ footballing idea ที่แบบไอเดียในการทำของเขาอะ ในแนวทางของเขาอะ เป็นแนวทางที่น่าสนใจในตอนก่อนที่จะเข้ามาว่าเอ้ยถ้ามันเอามาใช้กับพรีเมียร์ลีกได้ผลเนี่ยมันก็น่าจะเก็บผลการแข่งได้ดีซึ่งปีแรกก็ทำได้ดีแต่พอปี2ปี3เนี่ยโดนกุนซือจับทางได้นี่ก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับรวมถึงตัวเจ็บปีที่แล้วด้วยแต่ปีนี้ตัวไม่ได้เจ็บละก็ต้องรับไปเต็มๆเหมือนกันนะครับซึ่งรูปแบบของการเล่นที่เทนฮากชอบเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงแล้วเขาแบบอย่างที่บอกพอไม่ได้เป็นกุนซือสายแท็กติกที่แบบเก่งในเรื่องของวางเกมให้รัดกุมวางเกมให้แน่นเนี่ยพอเสียประตูรัวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยปัญหาคือไอ้ที่บอกว่าจะบุกแหลกเดิน แลกหมัดเนี่ยแต่ปรากฏว่าไอ้ออกหมัดเยอะแลกหมัดเยอะเอาตัวขึ้นไปเยอะเนี่ยแต่หมัดดันไม่หนักอีกนะครับความเฉียบคมมีไม่พอเนี่ยกลายเป็น เหมือนจะเล่นเป็นเหมือนจะเป็นโค้ชที่เล่นเกมรุกแล้วก็ overload เกมรุกขึ้นไปเยอะนะครับแต่ว่ายิงประตูได้น้อยอันเนี้ยที่มันดูขัดแย้งทางนี้ว่าเหมือนจะออกหมัดเยอะอะ ที่บอกทำให้ค่า XG อะไรออกมาสูงอะแต่ปรากฏว่าหมัดที่ออกไปเยอะๆเนี่ย ดันไม่หนักนะครับเป็นหมัดจิ๊บจิ๊บจ้อยๆนะครับคู่ต่อสู้โดนต่อยแล้วไม่ค่อยตายเนี่ยปัญหาก็คือเลยเป็นอย่างนี้นะครับก็พอเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ทั้งเรื่องของการยิงประตู ยาก ยิงไม่ค่อยเข้าไม่คมเสียประตูทีรัวๆเยอะแล้วกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าพอเป็นไม่ใช่เป็นสายแท็กติกไม่ใช่เป็นสายเน้นผลเนี่ยผลการแข่งขันของแกเนี่ยพอเล่นไปเล่นมาก็เลยยิ่งน่ากังวลนะครับอย่างในไลฟ์ที่ผมบอกไปว่า82นัดเนี่ยแพ้ไปถึง26นัดนะครับ หรือเรียกได้ว่าอันนี้คือเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะเพราะว่าถ้าเป็นไม่ได้นับพวกบอลถ้วยนะแต่ในพรีเมียร์ลีกคือเจอทีมระดับที่แบบแกร่งสุดในอังกฤษเนี่ย20ทีมใน3ฤดูกาลเนี่ย82นัดแกแพ้ไปถึง26นัดนะครับคิดเป็น 32% แปลว่าอะไรครับ1ใน3นะครับ คือทุกๆ3เกมแกจะแพ้1นัดอะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสถิติไม่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นสถิติที่แพ้เยอะที่สุดนะ 32% ที่แพ้เยอะกว่ามอยแพ้เยอะกว่า ฟานกาวกว่า โชเซ่มูรินโญ่กว่าโอเล่ซึ่งพวกนั้นเนี่ยต้องอย่าลืมนะว่าพวกนั้นเนี่ยผ่านช่วงที่แย่ที่สุดจนโดนปลดไปแล้วด้วยนะครับหมายถึงว่ามันต้องเจอช่วงหัวตกไปแล้วอะเทนฮากนี่ยังไม่โดนปลดนะครับยังอยู่นะครับแสดงว่า มันอาจถ้าจะเป็นช่วงที่ถึงโดนปลดมันอาจจะแย่กว่านี้อีกก็ได้นะครับอาจจะกลายเป็นกุนซือที่มีloss rate หรืออัตราการแพ้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ยูไนเต็ดก็ได้นะก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับเพราะว่าสถิตินี้นี่คือสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี77นะครับปี1977โอ้โหมันคือนานมากอ่ะก่อนเซอร์อเล็กอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนเซอร์อเล็กก่อนรอนอัตกินสันอีกมั้งยุคนั้นน่ะ นะครับโค้ชตั้งหลายคนก็ยังไม่มีใครทำสถิติแพ้ง่ายได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ทำให้มันจะมีผลกับแต่เทนฮากเก็บคะแนนได้เยอะเพราะว่าคือเขาเป็นลักษณะไม่ชนะก็แพ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยคะแนนมันเลยยังเยอะอยู่เพราะว่าปีแรกแกเก็บชัยชนะได้เยอะแต่ว่าช่วงหลังๆเราพอเริ่มชนะยาก พอชนะไม่ได้แกเก็บผลไม่ค่อยได้ครับโดนยิงจนแพ้อีกเนี่ยอันนี้เลยเป็นปัญหาซึ่งตอนเนี้ย ก่อนจะถึงเบรกทีมชาติยังเหลืออีก2นัดแต่ปรากฏว่าแกเนี่ยไม่ชนะมากี่นัดแล้วอะ3นัดแล้วหลังจากที่ชนะล่าสุดคือเซาท์แฮมป์ตันกับในคาราบาวใช่ไหมแต่ว่าในลีกเนี่ยเสมอพาเลซนะครับ เสมอทเวนเต้แพ้ท็อตแนมนะครับเท่ากับไม่ชนะมา3นัดแล้วนะครับรวมทุกรายการแล้วเดี๋ยวจะเตะยูโรป้ากับ พรีเมียร์ลีกส่งท้ายอีก2นัดก่อนเบรกทีมชาติถ้า2นัดนี้ยังไม่ชนะอีกเท่ากับจะไม่ชนะ5นัดรวดนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ว่าเป็นกุนซือทีมไหนนะครับถ้าตกอยู่ในสภาพเนี้ยหมายถึงว่าทีม top อะทีม top ระดับแบบ top 6 top 4 top 6เนี่ยถ้าตกอยู่ในสภาพนี้รับรองโดนเพ่งเล็งจากทั้งแฟนบอลแล้วก็ทางบอร์ดบริหารแน่นอนนะครับจะตกอยู่ภายใต้ความกดดันดังนั้นเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่2นัดถัดไปของยูไนเต็ดเนี่ยจำเป็นจะต้องชนะนะครับซึ่งมันยังมีอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือ หลายคนถามมาว่าไอ้ที่แพ้ง่ายยิงน้อยเสียเยอะเนี่ยถ้าเทียบกับกุนซือคนก่อนๆเนี่ย ผมเอามาขออนุญาตนะครับอันนี้ไปตอบคอมเมนต์ไว้นะครับมีคนถามว่าแล้วถ้าเทียบกับ น้ำมูนะครับเทนฮากกับน้ำมูใครยิงประตูได้เยอะกว่านะครับผมก็ไปหามาให้ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเทนฮากค่าเฉลี่ยยิงได้เยอะกว่ามูรินโญ่นะครับเป็นกุนซือสายเกมบุกเนี่ยแต่ก็เยอะกว่าไม่ได้เยอะนะครับยิงได้ 1.84 ค่าเฉลี่ยจาก 123 นัดเนี่ยยิงได้ 1.84 ประตูต่อนัดนะครับส่วนมูรินโญ่ยิงได้ 1.74 นะครับก็คือยิงได้มากกว่ามูรินโญ่นิดนึงนะครับแต่ที่มันต่างกันเยอะเลยเนี่ยคือมูรินโญ่เสียแค่ 0.89 ประตูต่อนัดนะครับ แต่เทนฮากนี่ล่อเสียไป 1.4 ประตูต่อนัดนะครับอันนี้ต่างกันเยอะนะครับเมื่อมาคิดเฉลี่ยอย่างเงี้ยมูรินโญ่จะบวกจุดเท่าไหร่บวกจุด9นะครับ ใช่บวกจุด9ส่วนทางเทนฮากจะบวกจุด4นะครับก็อันนี้คือถ้าเทียบเรื่องของประสิทธิภาพการทำประตูกับการรักษาสกอร์นะครับยังไม่พอมีคนถามถึงโอเล่มาด้วยนะครับโอเล่กับเทนฮากเนี่ยสถิติเป็นยังไงครับทางโอเล่เนี่ย เทนฮากเมื่อกี้ที่บอกครับ 1.84 ที่ยิงได้เสีย 1.4 นะครับโอเล่ที่ยิงเยอะกว่าเทนฮากนะครับเป็นอย่างเงี้ยยิงได้ 1.89 นะครับถึงแม้จะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นฟุตบอลที่ไม่ได้เล่นแบบครอบครองบอลหรือว่าบุกขย่มคู่ต่อสู้นะครับแต่จริงๆผมไม่ได้ติดนะหมายถึงว่าตัวผมเองเนี่ยเชื่อว่าศาสตร์ลูกหนังเนี่ยแท็กติกไหนมันจะมีจุดเด่นของมันที่สำคัญคือการเก็บสกอร์การเก็บผลการแข่งขันนะว่าใครใช้ออกมาได้ผลแล้วใครยืนระยะเก็บผลการแข่งขันได้ต่อเนื่องมากแค่ไหนผมไม่เคยมีปัญหากับฟุตบอลเกมรับนะต่อให้ใครจะบอกยูไนเต็ดเล่นเกมรับไม่ควรเนี่ยแต่ผมเป็นคนที่ดูฟุตบอลอิตาลีมาในยุคไอ้เกาโชเฟื่องฟูเนี่ยดูบอลไอ้ บุนเดสลีกามาในยุคไอ้นากอป้อหลวนอะ สมัยนั้นอะที่เราก็เชียร์ดอร์ทมุนด์ยุคคานไฮลิสเล่สเตฟานชับวิชาเนี่ย ไอ้เนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้อะไรนะซิริอาโกสปอร์ซ่าเนี่ยผมดูพวกนี้ผ่านมาเยอะได้เห็นแท็กติกมันมาเยอะแล้วแต่ก่อนผมไม่ได้ดูลีกเดียวนะแต่ก่อนผมดูลีกอังกฤษน้อยกว่าสมัยผมมัธยมเนี่ยผมชอบดูอิตาลีกับชอบดูเยอรมันมากกว่านะครับมาดูลีกอังกฤษเยอะๆในช่วงไอ้หลังจากปีเท่าไหร่วะ97 98อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เริ่มมาดูนะดีไอเชียร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 95 แต่ว่าในช่วงนั้นนะผมดูดอร์ทมุนด์กับดูอินเตอร์เยอะกว่านะ แต่อ่ะไม่เป็นไรก็จะได้เห็นมาแท็กติกที่หลากหลายเห็นความแบบหลากหลายมามากกว่าที่จะเห็นยูไนเต็ดทีมเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยผมยังไม่มีปัญหาเรื่องแท็กติกอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าเนี่ย ปรากฏว่าลูกได้เสียอะไรต่างๆเนี่ยโอเล่ก็ทำได้กว่าดีกว่าเทนฮากนะครับต่อให้ใครจะว่าไอ้ไม่ได้ไร้แชมป์อะไรก็ตามเนี่ยแต่ค่าเฉลี่ยออกมาคือโอเล่ยิงได้ 1.89 นะครับ เสีย 1.21 ก็คือดีกว่าทั้งรุกและรับ แล้วที่สำคัญสถิติที่ผมเอามาอันเนี้ย โอเล่ไม่ได้รวมไอ้นี่นะครับ ไม่ได้รวมตอนช่วงที่เป็น caretaker อ่ะ interim อ่ะไอ้ที่เป็นกุนซือชั่วคราว ซึ่งสถิติดีกว่านั้นอีกนะครับ แต่อ่ะอันนั้นไม่ต้องนับแล้วกันเพราะปีนั้นมันก็คือไม่ได้เต็มตัว อันนี้คือเฉพาะปีเต็มตัวจนถึงโดนปลดนะ สถิติมันประมาณนี้ แต่ถ้าใครจะบอกเอาโอเล่กลับมาก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันคือจบไปแล้วแหละ แล้วก็คงไม่ได้ดีไปกว่านี้ มันก็น่าจะ move on ไปมากกว่า หมายถึงว่ากรณีถ้าปลดเทนฮากแต่ถ้าเทนฮากยังสู้ต่อไปได้นะครับ จริงๆ แกยังไม่ได้หมดโอกาสนะ คือสื่อทุกสื่อออกมาบอกตรงกันเลยนะครับว่า เทนฮากจะยังไม่โดนปลดนะครับ หลังจากแพ้ท็อตแนมนะครับ แล้วก็ บอร์ดเนี่ยจริงๆ ไม่ได้มีแผนว่าจะปลดเร็วๆนี้นะ แต่ว่าหลังจากผลการของท็อตแนมเนี่ย หลังแข่งเสร็จเห็นว่ามีการประชุมกันคุยอย่างลึกอย่างยาวนานนะครับ deep เลยอะใช้คำว่า deep นะครับ แล้วเทนฮากเลยวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ปกติต้องแบบเอออิดออดนิดหน่อยเช้าวันจันทร์รถติดไม่ครับเทนฮากขับมาถึงสนามตั้งแต่7โมงครับ มืดตึ๊ดเต๋อเลยครับเพราะที่อังกฤษมันสว่างช้ากว่าไทยนะครับ แกขับมาแล้วก็ไม่รู้ขับมามืดๆมานั่งคนเดียวในสนามซ้อมหรือเปล่านะครับ ทำ MV นะครับ สมัยนี้มันยังมีคำว่า MV อยู่ป่าวะเออ นั่นแหละ ไปนั่งทำ POV ป่ะทำ MV นะครับโคบเป็นแฟนบอลยูไนเต็ดที่นั่งคนเดียวอยู่ในสนามนะครับ ให้มันได้รู้สึก feel ของแฟนบอลมั่ง ไปมาคนเดียวนะครับ แต่ว่าเปิดซ้อมไม่ได้ครับนักเตะยังไม่มานะครับ แกก็มานั่งเงียบๆคนเดียวตอนเช้านะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ แกก็คงกลับมาทบทวนอะไรบางอย่าง อาจจะ เหมือนอีคิวซังอ่ะชิกกิดิกกิดิกกิดิกเนี่ยคิดอะไรออกขึ้นมาสักอย่างนะครับ อาจจะ เจอจุดเปลี่ยนนะครับ ในนัดปอร์โต้กับวิลล่าก็ได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ย ถ้าจริงๆมันผมว่าโอกาสปลดยังยากนะ คือนัดปอร์โต้กับวิลล่าเนี่ย ถ้าเก็บผลการแข่งขัน2นัดเนี้ย ชนะได้สักนัดหนึ่งอ่ะ ผมว่ารอด บอร์ดอาจจะยังให้ดูต่อไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ย คือถ้าชนะปอร์โต้เจอวิลล่าอาจจะแพ้เฉือนเฉือนหรือเสมอเสมอหรือแพ้เฉือนเฉือนอย่างเงี้ยอาจจะยังรอดนะครับ ถ้าชนะปอร์โต้ได้แต่ถ้าไอ้กรณีที่ บอร์ดจะปลดเนี่ย ผมว่ามันอาจจะต้องเป็นลักษณะแบบแพ้แบบ เก็บผลการแข่งขันไม่ได้แล้วแพ้รวดอ่ะ ซึ่ง ระดับนี้แล้วมันไม่น่าจะแพ้รวดมา2นัดเนี้ยถึงจะเป็นนัดยากนะครับ แต่เวลาคนเราเนี่ยหลังพิงฝาหลังไอ้ติดเชือกเนี่ยมันก็ต้องออกหมัดโต้ตอบสู้นะครับ ซึ่ง หลังมันยังไม่ต้องไปดูถึงนัดเบรนท์ฟอร์ดกับเฟเนบาเช่แล้วกันเอาแค่ช่วงก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยที่บอร์ดจับตาดูหลังจากคุยกันอยู่ จริงๆบอร์ดอ่ะตั้งใจจะสนับสนุนเทนฮากไปยาวๆอยู่แล้ว จากที่ดูตอนต้นฤดูกาลมาก็รู้ครับ แต่ปรากฏว่าผลงานมันดันแย่กว่าที่ประเมินที่จะคาดไว้อ่ะมันก็เลยต้องเอามา จับตามองมาประเมินกันเร็วขึ้นจากที่ผมบอกอยู่ตลอดว่าจริงๆปกติมันควรจะเป็นรอบประเมินคือนัดที่ 10 ของพรีเมียร์ลีกอะไรประมาณเนี้ยผ่านไปสัก3เดือน4เดือน แต่ปรากฏว่าไอ้ช่วง2เดือนแรกนี่มันสะง่อนสะแง่นเกินนะครับเลยอาจจะต้องคุยกันเร็วขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโอกาสปลดเนี่ยมันยังไม่ได้สูงมากนะเพราะว่า2นัดเนี้ยที่บอกว่าจะโดนประเมินเนี่ยจริงๆมันก็คือ ถ้าเกมที่เจอปอโต้สักชนะสักเกมชนะสวยๆสักเกมเนี่ยโอกาสจะรอดก็ค่อนข้างสูงผมถึงมองว่านอกจากจะเป็นวิกฤตแล้วก็ยังเป็นโอกาสไปในตัวนะครับยกเว้นจะทำโอกาสเป็นวิกฤตวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าโอกาสทองของเทนฮากจะทำได้สำเร็จไหมเพราะว่าอะไรนะครับที่ผมมองว่าอย่างนี้เพราะว่า คู่ต่อสู้ที่เจอปอโต้อะตามชื่อชั้นมันก็หนักแหละแล้วก็ไปเยือนสนามดาเกาวะมันชื่อดาเกาดาโกอะ สเตเดียมที่โปรตุเกสก็ถือว่าเป็นนัดที่ยากแต่ส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะมองนะครับ โค้ชของไอ เนื่องจาก2นัดนี้มันเป็นนัดสำคัญอูไนเรารู้จักดีกันดีอยู่แล้ว ปรากฏว่าไอปอโต้ผมก็ไม่ได้ตามเยอะ พอไปเปิดดูว่าเอ๊ะโค้ชมันคือใครวะ ชื่อวิกเตอร์ เนี่ยวิกตอร์บูโน่เนี่ยครับผมก็ไม่คุ้นชื่อเลยมันเป็นกุนซือมาจากไหนว่าอยู่ดีๆมาคุมปอโต้ครับค้นไปค้นมาอ้าว นี่มันไม่เคยเป็นโค้ชเลยนี่หว่าปกติจะเป็นแค่ผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับแกเพิ่งมารับงานผู้จัดการทีมนะครับเมื่อตอนฤดูกาลนี้แล้วประสบการณ์คือไม่ใช่อะไรนะครับไม่เคยคุมทีมไหนมาก่อนแล้วก็ย้ายมาคุมปอโต้นะที่ผ่านมาคือเป็น Assist Manager นะครับก็คือเป็นระดับผู้ช่วยมาตลอดนะดังนั้นเนี่ยจึงเรียกได้ว่าถ้าเทียบเป็นแร็กนาร็อกเนี่ยคือโนวิดเลยนะครับประสบการณ์เนี่ยยังไม่ผ่าน training ground เลยครับไอ้ training ground ตอนที่จะต้องตีไอ้หนอนกับตีปอลลิงอ่ะ ก่อนจะเข้าไปนะครับเนี่ย ยังไม่ผ่านในอันนี้เลยนะครับเพราะว่าประสบการณ์เพิ่ง9นัดเองนะครับคุมดีมาจริงๆแค่3เดือนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าเทียบดีกรีกันนะครับอันนี้แค่ตัวโค้ชนะ ตัวผู้เล่นยูไนเต็ดก็ดีกว่าปอร์โต้อยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปนับเลยมันต้องดีกว่าอยู่แล้วยิ่งตลาดที่ผ่านมาซื้อตัวได้ดีด้วยนะครับแล้วตัวปีนี้ไม่ได้เจ็บเยอะเนี่ยเหนือกว่าทุกอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยนัดนี้เนี่ยผมถึงมองว่าโอกาสที่เทนฮากจะได้โชว์ของนะครับเพราะว่าตัวเทนฮากเนี่ยประสบการณ์เนี่ยโอ้โหคุมฟุตบอลมาระดับอาชีพมาตั้งประมาณเท่าไหร่วะ 7-8 ปีแล้วป่ะเกินด้วยอ่ะน่าจะเกิน 7-8 ปีนะครับไอ้นี่โค้ชแค่ประสบการณ์3เดือนนะครับเทนฮากคุมมาน่าจะเป็น10ปีแล้วว่ะผมว่าเกิน 7-8 ปีนะตั้งแต่ตอนมีผมป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะแต่ ที่เท่าที่เช็คสถิติมาคือเทนฮากคุมมา600นัดแล้วนะครับ600นัดกับ9นัดเนี่ย ถ้าเปรียบเมื่อกี้เป็นโนวิดเนี่ยก็คือโนวิดกับครูไซเดอร์นะครับ job 2เนี่ย เทนฮากนี่ระดับครูเซเดอร์นะครับ job 2แล้วเนี่ยเลเวลเกือบจะ99แล้ว จริงๆคุมจริงๆมีคนบอกว่าต้องเป็น high class ยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่าครูเซเดอร์อีกผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรพอเลิกเล่นไปช่วงนั้น มีคนบอกว่าอาจจะต้องสูงกว่าครูเซเดอร์นะครับปรากฏว่าไม่ใช่อะไรครับ คุมมานานเกตีมอนมาเยอะก็จริงแต่ว่าเทนฮากลืมกดคูณ 2 ครับ แถมตีแต่มอนอ่อนๆ ใน dungeon อย่างไออะไรนะลีกดัตด้วยครับเลเวลเลยขึ้นช้านิดนึงก็ถือว่าเป็นประมาณ Crusader แล้วกัน ถ้าไปตีในลาลิก้าหรือว่าในเกาโช ในบุนเดสเนี่ยอาจจะเลเวลสูงกว่านี้เป็นระดับไอแสงขึ้นแสงติดขึ้นเท้าแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอ่ะถือว่ามันก็ยังห่างชั้นกันเยอะนะครับ กับทางไอ้บรูโน่เนี่ยวิกตอร์บรูโน่เนี่ยของทางปอร์โต้นะครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วยิ่งเทนฮากนี่มีดีกรีคือไม่เบานะครับในลีกอังกฤษเนี่ยมาคุม 2 ปีได้ 2 แชมป์นะครับ เป็นรองแค่เป๊ปแค่คนเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันควรจะ ไม่พลาดในนัดนี้นะ ถ้าพลาดนัดนี้เนี่ย นัดเจออูไนนี่ยากกว่าอยู่แล้ว เพราะอูไน นี่ผมถือว่าเป็นโค้ชระดับที่สูงกว่าเทนฮากนะจริงๆ ไอ้ก่อนที่จะมาเนี่ยผมมีการประเมินไอ้ดีกรีโค้ชแต่ละคนก็เคยพูดไปให้ฟังแล้วว่า อย่างที่ผมประเมินอย่างเงี้ยอ่ะโรเบโตมันชินีตอนนั้นที่ว่างอยู่นะ มันไม่ใช่ว่างเนี่ยมันว่างป่าวะเออว่างอยู่ป่ะโรเบโตมันชินีโรเบโตมันชินีหรืออย่างอูไนเอมิลี่หรืออย่างไอ้มาริซิโอซารีพวกเนี้ย ผมถือว่าดีกรีสูงกว่าเทนฮากทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะมาคุม เพราะว่าพวกนั้นคือคว้าแชมป์ระดับไอ้มันอาจจะเป็นบอลไอ้ยูโรป้าเป็นบอลถ้วยรองของยุโรป แต่ว่าดีกรีมันก็ดีกว่าลีกดัตแน่ๆครับหมายถึงว่าแชมป์ลีกดัตหรือแชมป์บอลถ้วยลีกดัตอะคือหรืออย่างโรเบโตมันชินีคือคว้าทั้งพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แล้วก็พาทีมชาติอิตาลีคว้ายูโรมาอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยพวกเนี้ยผมจะให้ถือว่าถ้าโดยระดับว่าโดยโปรไฟล์อะสูงกว่า เพียงแต่ว่าตอนนั้นเทนฮากเป็นโค้ชที่กำลังมานะครับหมายถึงว่าไอ้วิธีการเล่นฟอร์มการเล่นของเขามาดูน่าตื่นตาตื่นใจเก็บผลงานได้ดี ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ก็มีโอกาสที่จะ EVO ได้นะครับ แต่ผ่านมา 3 ปีก็ยังไม่ได้ถึงขนาดเท่าความคาดหวังนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าถ้าเอาตัวรอดไปได้จากช่วงวิกฤตนี้ จะสามารถมา EVO อย่างที่ตัวเองหวังทางแฟนบอลแล้วก็ทางไอ้บอร์ดบริหารหวังได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ก็กำลังพยายามมองหาจุดเปลี่ยนอยู่เนาะสำหรับเทนฮากเพราะว่าถ้าเขาสามารถหาจุดเปลี่ยนได้เล่นรัดกุมขึ้นเก็บผลการแข่งขันได้มากขึ้นจนฟอร์มติดได้เหมือนอย่างฤดูกาลที่แรกที่มาเนี่ยที่เก็บผลการแข่งขันได้ดีเล่นฟุตบอลได้ดีแล้วเก็บที่3มาได้เนี่ยก็เดี๋ยวก็มาลองดูนะครับว่าจะสามารถทำได้ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกครับนัดนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองที่ทางเทนฮากเนี่ยควรจะไม่พลาดนะครับ ในการที่จะเจอกับปอร์โต้ในวันพฤหัสนี้นะครับเพราะว่าทั้งประสบการณ์เนี่ยแกต้องผ่านหมากที่มาเยอะกว่ามากกว่าอยู่แล้วอะเคยผ่านพ้นสถานการณ์มามากกว่าอยู่แล้วในขณะที่ทางบรูโน่เนี่ยเพิ่งผ่านมา9นัดอะมันคือแบบโอ้โหยังเดิน ยังไอเท่ากับเหมือนยังคุมในบ้านไม่ครบ5นัดเลยมั้ง9นัดเนี่ยมันต้องไปเยือนสลับกันเนี่ยดังนั้นเนี่ยโอ้โหยังเดินเข้าออกสนามไม่เกิน5ครั้งเลยนะครับในแมตช์ทางการที่เป็นโค้ชเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนัดนี้ควรจะไม่พลาดนะครับเราก็มารอดูกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทางเทนฮากแล้วก็ทางปอร์โต้ที่จะเจอกันยูไนเต็ด นะครับก็วันนี้จบแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาอัปเดตแล้วก็เย็นนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะเข้าไปร่วม RedCafe นะครับไปพูดคุยกันหน่อยหลังจากเกมแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจอะไรบ้างหลักๆก็อาจจะความคิดเห็นผมอ่ะก็คงคล้ายๆในไลฟ์ที่แล้วกับในคลิปนี้แหละก็ไม่ได้ต่างกันมากครับก็ติดตามรับชมกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าสมัคร member ให้ได้นะครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สามารถสนับสนุนเพจและช่อง AlfaZero ได้แล้วถ้าคุณมีสินค้าหรือร้านค้าต้องการให้เราโปรโมทติดต่อได้ทาง Line @AlfaZero หรือสแกน QR Line ตามภาพได้เลยครับ